TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเชื่อมบานาน่ากับตัวมอเตอร์กัน ในสมัยแรกๆนะครับที่เริ่มเล่นเนี่ย พอเจอการเชื่อมแต่ละประเภทเนี่ย งงนะครับ ก็เลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่สำหรับเพื่อนๆที่ทำเป็นอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ กระโดดข้ามได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาดู พอเปิดกล่องมานะครับ ตัวนี้เป็น มอเตอร์ Sunny Sky เอ สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เค วี นะครับ ซื้อไปสายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายที่ต่อเข้ากับตัว Speed Control ซึ่ง มาเป็นแบบนี้ ที่ในกล่องมาดู ก็จะเป็น Spinner กับ Pusher กากบาท แล้วก็เป็นชุด น็อตกับ banana อ่ะเราจะมาดูที่ banana นะครับ banana เนี่ยมันก็จะเสียบเข้ากับตัว Speed Control ซึ่งมันก็จะมีหัว ด้านนี้เอาไว้เชื่อมนะครับ ด้านใหญ่กับด้านเล็ก ด้านใหญ่เนี่ยเราก็จะเชื่อมเข้าไปอย่างนี้ นะครับ ทั้งสามเส้น เราก็ใช้ตัวคีมประแจเนี่ยแหละครับ คีมธรรมดานะครับ แล้วก็เตรียมหนังสติ๊กเอาไว้ เอาตัวนี้ หนีบนี่นะครับ หนีบแค่พออยู่ แล้วก็ใช้หนังสติ๊กรัด ไม่ให้ปากมันขยับ อันที่สองนี่นะครับ ถ้าเรามี ประแจปากแบบนี้ อันนั้นมันปากแหลมนี่มันปากทู่ใช่ไหมฮะ เราก็ดูได้ไหม อ่าได้เหมือนกัน เราก็ใส่ ตัวนี้ หนีบพออยู่นะครับ แล้วก็ใช้ หนังยางหนังสติ๊กเนี่ยรัด ขยับตรงนี้ก็ เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาท่อหดตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป สามเส้น เส้นละอัน อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็คือการ บักกรีนะครับ เราจะใช้วิธีการทำให้ตัวตะกั่วเนี่ย ละลายเข้าไปข้างในนี้นะครับ เนี่ย ในหัวบานาน่าเนี่ยเขาจะมี รูอยู่แล้วนะครับ เราละลายให้มันท่วมมา เสร็จแล้วเราค่อยเอาตัว สายเนี่ยแหย่เข้าไปมันก็จะทำงานง่ายหน่อย นะมาดูกัน ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แตะ เสร็จแล้วก็ให้ตะกั่วเนี่ย ละลายลงไปเลย ดูฮะ ยังได้อยู่ก็ให้มันละลายลงไปอีก เสร็จละ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆ แล้วก็ทำอันที่สองตัวนี้ เสร็จแล้วอันที่สอง หลังจากนั้นนะครับพอ พอตรงนี้เย็นแล้วนะครับเราก็ค่อยๆดันตรงนี้ขึ้นไป ท่อหดเนี่ยครับแล้วก็ใส่สวมเข้าไปแค่ตรงคอตรงนี้ ตำแหน่งตรงคอแค่ตรงนี้พอนะครับ ใส่กัน แค่นี้พอแล้ว แล้วเราก็ใช้ตัว ไฟแช็กลน เสร็จแล้ว มาเอาอันต่อไป สมมติถ้ามันใส่ไม่เข้าเนี่ยนะครับเราก็จะมาถ่างตรงนี้มันกว้างขึ้น ใช้กรรไกรเนี่ยนะครับ เย่ ก็อ้าออก นี่ แย่ไปแล้วก็ถ่าง มันก็จะกว้าง เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ลองทำกันดู อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ